วันนี้เราจะมาปลูกผักกันค่ะ ปุ๋ยตรามงกุฎชวนขยันตรงจุด วันนี้นะคะอ้อนจะพาทุกคนค่ะไปพบกับความรู้เกี่ยวกับการปลูกผัก ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบหรือว่าผักกินผลนะคะ ต้องบอกว่าผักเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศเราเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีการบริโภคกันภายในประเทศเองด้วย แล้วก็ส่งออกนอกประเทศสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศของเราค่ะ และที่สำคัญจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเพาะปลูกของประเทศเรานะคะ ก็คือภาคเหนือกับภาคกลาง และตอนนี้อ้อนอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เขาบอกว่าที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกอย่างมาก เพราะว่ามีแหล่งน้ำในการทำเกษตรตลอดทั้งปีค่ะ และ อี พี นี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกผัก รวมไปถึงปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูก จะมีข้อมูลดีๆอะไรบ้าง ไปฟังจากนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎกันเลยค่ะ รู้ให้ตรงจุดกับนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎ ทุกคนค่ะ ตอนนี้อ้อนนะคะ แล้วก็พี่โมค่ะ นักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎอยู่กันในสวนผัก ถามพี่โมดีกว่า ผักเนี่ยก็คือพืชสวนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ผักจัดอยู่ในกลุ่มของพืชสวนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นค่ะ
อืม
โดยการจำแนกผักออกเป็นประเภทนะคะ เราสามารถใช้หลักเกณฑ์ได้หลากหลายเลย แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้ส่วนที่เราบริโภคในการจำแนกค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น ห้ากลุ่ม คือบริโภคราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เนี่ยการปลูกผักให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพที่สูงเนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
การที่จะได้ผลผลิตที่ดีและคุณภาพที่สูงนะคะ ก็จะประกอบด้วยหลายปัจจัยเลยค่ะ ตั้งแต่พื้นที่ปลูก สายพันธุ์กับฤดูกาล การจัดการแปลง อย่างเช่น การจัดการน้ำ การจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช การจัดการธาตุอาหารค่ะ และอายุเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมค่ะ
อ่างั้นขอขยายความอีกนิดนึง เรื่องของพื้นที่ก่อนเลย การจะปลูกผักเราก็ต้องมีการเตรียมพื้นที่กันก่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกผักนะคะ ควรจะเป็นพื้นที่ราบค่ะ ดินมีความอุดมสมบูรณ์และระบายน้ำได้ดี เป็นพื้นที่โล่ง
ค่ะ
สามารถรับแสงแดดได้ไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ
พอเราได้พื้นที่กันแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการหาพันธุ์แล้วก็ฤดูการปลูกถูกต้องไหมคะ
การเลือกพันธุ์นะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือชนิดของผักต้องเหมาะสมกับฤดูการปลูกค่ะ อย่างเช่นในฤดูร้อนช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนพฤษภาคม ช่วงนี้อากาศจะร้อนนะคะ
ค่ะ
เราต้องเลือกชนิดผักที่ทนต่อสภาพอากาศร้อน ใช้น้ำน้อยและอายุเก็บเกี่ยวสั้นค่ะ อย่างเช่นแตงกวา ถั่วฝักยาวค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเรื่องของการจัดการแปลงล่ะคะเพราะว่าโรคแมลงเนี่ยก็คือสำคัญเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะโรคและแมลงเนี่ยถือว่าสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะส่งผลต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิตที่เราจะได้ค่ะ การจัดการด้านโรคและแมลงนะคะ สามารถจำแนกตามชั้นทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ง่ายต่อการป้องกันและกำจัด ตัวอย่างเช่น ในวงกะหล่ำที่เป็นผักกินใบ มักพบปัญหาโรคเน่าเละจากเชื้อแบคทีเรีย หรือโรครากเน่าโคนเน่าจากเชื้อรา ส่วนปัญหาแมลงที่มักพบคือด้วงหมัดผัก เพลี้ยอ่อน หนอนใยผักค่ะ ในวงแตงที่เป็นพืชกินผล มักพบปัญหาโรคใบด่างจากเชื้อไวรัส และโรคราน้ำค้างจากเชื้อรา ส่วนปัญหาแมลงที่มักจะพบคือด้วงเต่าแตง เพลี้ยไฟ หนอนเจาะสมอฝ้ายค่ะ
แล้วเรื่องของการบำรุงผักล่ะคะ
การบำรุงหรือว่าเราจะเรียกอย่างว่าการจัดการธาตุอาหารพืชนะคะ ซึ่งก็หมายถึงการเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับชนิดของผักค่ะ
อืม
เช่นในผักกินใบเราควรจะเน้นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารอย่างเช่นไนโตรเจนนะคะ เช่น ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ซึ่งจะมีไนโตรเจน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีกับความต้องการของผักค่ะ ก็จะทำให้ผักไม่เกิดอาการบ้าใบ ต้นเปราะหักง่าย ตรงนี้ก็จะสามารถลดการเข้าทำลายของโรคและแมลงได้ค่ะในผักกินผลนะคะ ระยะแรกเราจำเป็นต้องบำรุงต้นด้วยการเน้นธาตุไนโตรเจน อย่างเช่นปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ และหลังจากนั้นจะเน้นธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค เช่นปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบห้า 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 ทับทิม ที่ช่วยบำรุงต้นใบดอกผล ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพได้ต่อเนื่องจนหมดรอบเพาะปลูกค่ะ
แล้วพอเราได้ผักที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของการนำเอาไปขายแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะหากเราเก็บเกี่ยวในอายุที่เหมาะสม ก็จะส่งผลดีทั้งคุณค่าทั้งโภชนาการ คุณภาพของผลผลิตที่ดี และได้น้ำหนักที่สูงค่ะ
ทุกคนค่ะผักเนี่ยก็คือพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเกษตรกรเข้าใจถึงปัจจัยในการเพาะปลูกที่ถูกต้องแล้วนั้นก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนค่ะ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยเคมีคุณภาพมีครบทุกสูตรวางขายครอบคลุมทุกพื้นที่หาซื้อได้ง่ายที่ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตรามงกุฎโปรดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพขอย้ำปุ๋ยตรามงกุฎไม่มีขายในช่องทางออนไลน์นะคะ เริ่มต้นให้ตรงจุดผลผลิตไปได้สุดทั้งพืชไร่พืชสวนด้วยปุ๋ยตรามงกุฎขยันทำงานตรงจุดทุกเม็ด